เทหน้าตัก ถ้าจะพูดถึงนักโป๊กเกอร์ที่เป็นขวัญใจผู้เล่นชาวไทยที่มากที่สุดจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจากพี่ Tom dwan นักโป๊กเกอร์ผู้มีสไตล์การแข่งขันที่ดุดันไร้ซึ่งความกลัวเขานะครับสามารถจะ all in bluff ได้ใน pot ที่ใหญ่เป็นล้านเหรียญได้อย่างหน้าตาเฉย เรามักจะเห็นเขานั่งเล่นอยู่ในเกมโต๊ะใหญ่ๆอยู่ตลอดเวลา วันนี้นะครับเทหน้าตักคลิปจะพาไปดูจุดเริ่มต้นของความโหดของเขากันครับ ย้อนเวลากลับไปในวันเกิดครบรอบอายุ สิบเจ็ด ปีของพี่ Tom dwan นะครับผมได้รับเงินค่าขนมมาจากพ่อของเขาเป็นจำนวนเงิน ห้าสิบ เหรียญ สิ่งที่พี่ทอมนะครับทำได้ก็คือการเอาเงิน ห้าสิบ เหรียญไปฝากเพื่อเล่นโป๊กเกอร์ออนไลน์ในเว็บไซต์ Paradise Poker และก็ได้ใช้ชื่อแปลกๆในเกมว่า ดี ยู และก็ อาร์ สี่ ตัว โดยในช่วงเริ่มต้นเกมนะครับเขาเลือกเล่น Sit and Go Tournament ซึ่งในช่วงแรกนะครับผลของการเล่นของดีวานออกมาย่ำแย่อย่างมาก จนเงินของเขานะครับผมลดลงไปเหลือแค่ สิบห้า เหรียญสุดท้าย เรียกได้ว่า bankroll เกือบจะแตกยับแล้ว แต่ก็ด้วยแรงฮึดเฮือกสุดท้ายนะครับผมส่งผลให้พี่ Tom dwan ได้ลองเปลี่ยนไปเล่นโป๊กเกอร์แบบ Heads Up และก็ Cash Game แบบที่หลาย ๆ โต๊ะพร้อมกัน พี่ทอมเริ่มชนะอย่างต่อเนื่อง และก็เริ่มขยับไปเล่นที่ stack ที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งพี่ทอมนะครับผมก็สามารถปั้นเงิน สิบห้า เหรียญให้กลายเป็น หมื่นห้าพัน เหรียญภายในระยะเวลา สี่ เดือน ซึ่งตอนอายุ สิบแปด นะครับพี่ทอมสามารถทำเงินให้กับชีวิตตัวเองไปแล้ว ห้าหมื่น เหรียญครับ ตอน สิบแปด กูทำอะไรอยู่วะเนี่ย ซึ่งต่อมานะครับพี่ดีวานก็เข้าเรียนต่อที่ Boston University ในสาขาภาษาอังกฤษ แต่สิ่งที่ดีวานยังคงให้ความสำคัญควบคู่ไปกับการเรียนนั่นคือการเล่นโป๊กเกอร์ เขาเป็นพวกคลั่งไคล้โป๊กเกอร์อย่างแท้จริงนะครับ ซึ่งพี่แกก็สามารถทำเงินได้เป็นแสนๆเหรียญจากการเล่นโป๊กเกอร์ในตอนที่เรียนอยู่แค่ปี สองก็เท่านั้น ช่วงนั้นนะครับ ไอ ดี ที่ชื่อว่า ดี ยู และก็ อาร์ สี่ ตัวเริ่มกลายเป็นที่รู้จักในโลกโป๊กเกอร์ออนไลน์จากการเล่นโป๊กเกอร์ high stack ทั้ง No Limit Hold'em และ พี แอล โอ เขาสามารถเอาชนะคู่แข่งที่เป็นโปรได้อย่างต่อเนื่อง หาเงินใช้ชีวิตจากการโป๊กเกอร์ได้แบบสบายทั้งชีวิต พี่แกก็จึงตัดสินใจบอกพ่อแม่ว่าจะลาออกจากมหาวิทยาลัยเพื่อมาเล่นโป๊กเกอร์อย่างเต็มตัว ซึ่งแน่นอนครับว่าพ่อแม่ของดีวานก็ช็อกไปเหมือนกัน เมื่อลูกทั้งคนนะครับกำลังทิ้งมหาวิทยาลัยดีๆออกมาเล่นไพ่อะไรสักอย่าง แต่พี่แกก็ทำพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าโป๊กเกอร์เป็นเกมที่ต้องใช้กลยุทธ์และสามารถทำเงินจากมันได้เป็นกอบเป็นกำพี่ดีวานตัดสินใจซื้อบ้านที่เท็กซัสและก็นั่งเล่นโป๊กเกอร์ออนไลน์อยู่กับเพื่อนของเขาทั้งวันทั้งคืน เริ่มขยับ stack ไปยังเกมที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนในระยะเวลาไม่กี่ปีนะครับผมเขาก็สามารถไปนั่งเล่นร่วมโต๊ะกับโปรระดับโลกอย่างฟิลไอวี่แพทริกแอนโตนิอุสและก็เดวิดเบนจามินได้ในช่วงเวลาปี สองพันเจ็ด นะครับกราฟของดีวานเรียกได้ว่าราวกับรถไฟเหาะเขาเริ่มต้นปีด้วยการชนะเกือบ หนึ่งจุดหก ล้านเหรียญช่วงกลางปีก็downswing ไปลบ เจ็ดแสน เหรียญและก็จบปีด้วยการกลับมาบวก สามแสน เหรียญเรียกได้ว่าถ้าเป็นคนที่มีจิตใจไม่แข็งจริงก็อาจจะเลิกเล่นกันไปง่ายๆแล้ว เวลาเดินมาปี สองพันแปด นะครับพี่ Tom dwan ก็สามารถทำเงินจากเว็บไซต์ Full Tilt ไปได้อีก ห้า ล้าน ซึ่งพอเวลามาปี สอง องพันเก้า ก็เจอ downswing ไปอีก สอง ล้านเหรียญจากการประมือกับฟิลไอวี่ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับพี่ดีวานได้เริ่ม challenge ในตำนานที่มีชื่อว่า ดี ยู อาร์ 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 Challenge ซึ่งเขานะครับจะรับคำท้าใครก็ตามที่กล้ามาดวลหนึ่งหนึ่งกับ Tom dwan โดยมีเงินเดิมพันวางอยู่ที่ หนึ่ง ล้านเหรียญและดีวานจะแถมเงินให้อีก ห้าแสนเหรียญสำหรับคนที่ชนะเขาได้พี่ดีวานเริ่มแมตช์แรกในการดวลกับแพทริกแอนโตนิอุสแข่งกันไปประมาณ สี่หมื่น hand ดีวานเสียเงินเป็นจำนวนเกือบเกือบสองล้านเหรียญจบปี สองพันเก้า เรียกได้ว่ารบกระจุยกระจาย สี่จุดสามห้า ล้านเหรียญทำให้กำไรที่สะสมมาเริ่มร่อยหรอเขานะครับจึงต้องพยายามอย่างหนักเพื่อจะตามเงินที่เสียไปกลับคืนมาให้ได้ดีวานค่อยๆปั้นเงินกลับคืนมาได้ในปี สองพันสิบ และก็สามารถทำเงินได้มากมายถึง หนึ่งจุดหก ล้านเหรียญภายในเวลาแค่ สอง อาทิตย์ก็จะทำกำไรเพิ่มเติมได้อีก เจ็ดจุดสาม ล้านเหรียญในช่วงเดือนเมษายนนะครับแต่ปรากฏว่าแข่งไปแข่งมาไม่รู้อย่างไรครับลบไปอีก สี่ ล้านเหรียญภายในเวลาแค่เพียงแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้นถึงแม้พี่แกจะชนะทัวร์นาเมนต์ต่างๆมามากมายและทำเงินจาก cash game ได้หลายล้านแต่สิ่งที่เขายังไม่บรรลุเพียงอย่างเดียวนะครับนั่นคือการเป็นแชมป์ ดับเบิลยู เอส โอ พี ซึ่งพี่แกนะครับตัดสินใจลงแข่ง ดับเบิลยู เอส โอ พี ครั้งแรกในปี สองพันสิบ การแข่งขันครั้งนั้นมีผู้เข้าร่วมมากมายถึง สองพันห้าร้อย คนสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือณวันนั้นนะครับผมมีเหล่าโปรคนดังอย่างฟิลไอวี่แดเนียลเนเกเรนูไมค์มาตุซอลงเงินพนันกันชัดเจนว่าดีวานจะไม่มีทางได้แชมป์แต่ถ้าดีวานชนะเขาจะได้เงินจากการเดิมพันครั้งนั้นมากถึง สิบสอง ล้านค่ำคืนวันนั้นนะครับผมพี่แกเริ่มเล่นอย่างดุดันหวังอยากจะลบคำสบประมาทและจะคว้าเงินเดิมพัน สิบสอง ล้านมาให้ได้พี่แกฟันฝ่าฝ่าฟันมาจนถึงโต๊ะ final table และก็เหลือดวลตัวต่อตัวกับไซมอนแวตตอนนี้เหล่าโปรที่เดิมพันว่าเขาจะไม่มีทางได้แชมป์เริ่มเหงื่อตกไปตามๆกันและแล้วในที่สุดวินาทีตัดสินก็มาถึงดีวานจัดการ all in preflop ด้วยไพ่แหม่มหกก่อนที่พี่ไซมอนนะครับจะ call อย่างรวดเร็วด้วยไพ่เก้าเก้าพี่ดีวานภาวนากราบไหว้ให้แหม่มตกแต่ก็ไม่เป็นผลบอร์ดเปิดออกมาไม่มีแหม่มสักใบดีวานจบอันดับสองไปอย่างน่าเสียดายอดทั้งแชมป์ ดับเบิลยู เอส โอ พี และก็เงินเดิมพันอีกมากมายถึง สิบสอง ล้าน เขาคนนี้นะครับผมเป็นเจ้าของสถิติ pot เดิมพันที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์วงการโป๊กเกอร์ทางทีวีซึ่งเป็นตอนที่เขาเข้าร่วมแข่งขันรายการ Full Tilt Million Dollar Cash Game Season สี่ สามารถเอาชนะฟิลไอวีมาได้ใน pot เดียว หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดพันห้าร้อย เหรียญและก็ทำลายสถิติตัวเองในปี สองพันสิบแปด ที่ Triton Poker ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ Tom dwan ย้ายไปปักหลักนั่งเล่นโป๊กเกอร์อยู่ที่มาเก๊าและมักจะเล่นเกมใหญ่ๆอยู่เป็นประจำเคยมีคนนะครับเล่าขานว่าเขาเคยเห็น Tom dwan กำลังนั่งเผชิญหน้ากับเศรษฐีชาวจีนและเล่นใน pot ที่ใหญ่มากถึง ยี่สิบ ล้านเหรียญอยู่พี่ Tom dwan เป็นนักโป๊กเกอร์ที่ถูกจดจำและกลายเป็นอีกหนึ่งตำนานด้วยสไตล์การเล่นที่ไม่กลัวใครบลัฟสุดทางเอาให้ตายกันไปข้างถึงแม้ว่าเป็นผลงานของเขาจะขึ้นลงราวกับรถไฟเหาะแต่ก็ต้องยอมรับเลยครับว่าเขาเป็นนักโป๊กเกอร์ที่เล่นได้อย่างน่าดูที่สุดคนหนึ่งของโลกใบนี้เลยแหละครับ